สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว สุดยอดเครื่องราง พกไว้มีแต่รวย คลิปนี้นะคะจะชวนทุกท่านมาร่วมชมสุดยอดเครื่องราง ที่พกไว้แล้วมีแต่รวย เงินทองเพิ่มพูนกันค่ะ เรียกได้ว่าเครื่องรางของขลังยังเป็นที่นิยม นับถือบูชากันมาตลอดนะคะ และเชื่อกันว่าถ้าพกหรือบูชาเครื่องรางของขลังเป็นอย่างดีแล้ว จะเสริมให้ชีวิตของคนคนนั้น ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง โชคลาภจะมั่งมีสีสุขทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองสำหรับสุดยอดเครื่องรางที่นิยมมาบูชา หรือพกติดไว้มีอะไรกันบ้าง มีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ มาดูเครื่องรางชิ้นแรกเลยนะคะ นั่นก็คือฮกลกซิ่วเป็นเทพเจ้าที่คนจีนนับถือมานานค่ะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลถึง3ประการ นั่นหมายถึงว่าฮกหมายถึงโชคลาภและความมั่งคั่ง ลกหมายถึงอำนาจวาสนาและเกียรติยศ ซิ่วหมายถึงอายุยืน สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง จึงนิยมมาตั้งไว้ในบ้าน ซึ่งควรวางไว้ในห้องรับแขก ที่สำคัญไม่ควรนำมาตั้งไว้หน้าห้องน้ำหรือห้องครัวเด็ดขาด ส่วนการตั้งฮกลกซิ่วให้เกิดโชคลาภมั่งมีเงินทอง แนะนำว่าให้ตั้งฮกอยู่ตรงกลางนะคะ มาถึงสุดยอดเครื่องรางชิ้นที่2ค่ะ นั่นก็คือ รูปปั้นไอ้ไข่ หรือเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์ เวลานี้คงไม่มีใครไม่รู้จักไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มีคนไปกราบไหว้ขอโชคลาภและขอพรบนบานศาลกล่าวกันมาก ซึ่งหลายคนที่ไปไหว้ก็จะได้สมใจที่ขอไว้กันแทบทุกคน จนได้รับฉายาว่า ขอได้ไหว้รับ ไอ้ไข่เป็นกุมารเทพ ไม่ใช่กุมารทอง มีหลายคนที่อาจจะเข้าใจผิด ซึ่งชาวนครศรีธรรมราชเองเชื่อว่ามีดวงวิญญาณของไอ้ไข่ สิงสถิตอยู่ในไม้แกะสลักรูปเด็กผู้ชาย ที่ตั้งอยู่ภายในวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ใครที่มากราบไหว้ที่วัดนี้ก็จะมาเช่าบูชาไอ้ไข่กลับไป เพื่อบันดาลให้มีโชคลาภค้าขายร่ำรวยค่ะ มาถึงสุดยอดเครื่องรางชิ้นที่3นะคะ นั่นก็คือไซดักทรัพย์ ไซเป็นอุปกรณ์ที่คนสมัยโบราณไว้ดักจับปลา ต่อมาได้มีคนทำไซมาปลุกเสกให้เป็นเครื่องราง เพื่อไว้สำหรับดักเอาทรัพย์สินและโชคลาภให้เข้ามาสู่ผู้ที่บูชา นอกจากนี้แล้ว ใครที่มีไซดักทรัพย์ไว้ที่บ้านหรือร้านค้า จะทำให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีผลกำไร ร่ำรวย สำหรับการบูชาไซดักทรัพย์ ควรหมั่นทำความสะอาดไซให้ใหม่อยู่เสมอ อย่าให้สกปรก มีคราบดำ และอย่าลืมท่องคาถาเป็นประจำว่า อุ อากะสะ 3 ครั้งหรือ 9 ครั้งตามสะดวก และให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีโชคลาภ ทำกิจการค้าขาย มีแต่กำไรเข้ามาค่ะ มาถึงสุดยอดเครื่องรางชิ้นที่ 4 นะคะ นั่นก็คือ ชูชกขอลาภ ชูชกตามพุทธประวัติเป็นพราหมณ์เฒ่า ในนิทานชาดกเรื่องของพระเวสสันดร เชื่อกันว่าชูชกเป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์ หรือเจ้าแห่งการขอที่ยิ่งใหญ่ สำหรับลักษณะของชูชกที่นำมาสร้างเป็นเครื่องรางส่วนใหญ่ จะเป็นเนื้อดินผสมผงโลหะธาตุที่เป็นมงคล ผสมกับด้าย แผ่นยัน แผ่นจาน เครื่องใช้สำริด ทองโบราณ เงินโบราณ แร่ธาตุกายสิทธิ์ที่มีคุณวิเศษ เหมือนเหล็กไหล สร้างเป็นเท่าชูชก หากใครบูชาอย่างถูกวิธี จะทำให้ผู้นั้นมีชีวิตที่ร่ำรวย ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับคาถาบูชาชูชกนั้น ในคลิปนี้แอดเอาไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ หากใครสนใจสามารถตามไปดูคาถาและท่องตามบูชาได้เลยค่ะ เมื่อว่าคาถาที่บูชาชูชกจบแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงชูชกมหาลาภ ให้ช่วยเหลือในสิ่งที่ปรารถนาได้นะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่สุดยอดเครื่องรางชิ้นที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือกุมารทอง รูปปั้นกุมารทองกลายเป็นเครื่องรางของขลังที่นิยมมาตั้งแต่โบราณ และผู้คนก็ยังคงให้นำมาบูชาไว้ในบ้าน เพื่อให้ความเป็นสิริมงคล ปกปักรักษา และให้โชคลาภแก่ผู้อยู่อาศัย จะมีลักษณะเป็นเด็กนุ่งโจงกระเบนโบราณ ผู้ที่บูชาจะต้องดูแล เลี้ยงเหมือนเป็นลูกของตัวเอง หากใครบูชาดี กุมารจะดลบันดาลช่วยให้กิจการค้าขายดี มีกำไร ร่ำรวยเงินทอง อีกทั้งยังช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของและครอบครัว จากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย สิ่งต้องห้ามในการวางกุมารทอง อย่าไปตั้งทางทิศตะวันตก หรือปลายเท้าที่เรานอน หรือใต้บันไดบ้านจะไม่เป็นมงคลนะคะ สำหรับของถวายกุมารทองมีดังนี้ค่ะ น้ำแดง น้ำเขียว น้ำเปล่า นม แล้วก็กล้วยผลไม้ต่างๆ จะเป็นแอปเปิลส้มก็ได้ ห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาดนะคะ และยังมีขนมหวานต่างๆ เช่นทอฟฟี่อมยิ้มของกินเล่นของเด็ก แล้วก็รวมถึงของเล่นเด็กต่างๆ ก็ถวายได้ค่ะ แนะนำให้ถวายของทุกๆวันพระ หรือวันที่ท่านบนบานศาลกล่าวแล้วได้ตามคำขอนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของสุดยอดเครื่องรางที่พกไว้แล้วมีแต่รวยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ